ได้เห็นความสำคัญของบ้านเรานะคะและ
ไหนขอเสียงชาวจังหวัดน่านหน่อยแล้ว ตั้งการขึ้นมา ไปมัดมือตึ๊บ ตึ๊บ มาหูเปลี่ยนตึ๊บ โย่ โย่ เหวี่ยงไปให้สุดเหวี่ยงให้สุด สอยดาวสอยดาว ขยับแข้งขยับขาด้วย เอาเปลี่ยนสองตามโย่ โย่โย่โย่เสียงเสียงโย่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  มาตรง โย่โย่โย่ลึกออกยาวๆ หายใจเข้าลึกออกยาวๆ1 2 3ใช่1 2 3เตะตรงเตะตรงปึ๊บ โอเคย่ำเท้า หายใจเข้าลึกออกยาวๆขอบคุณครับ
ที่ปรึกษาแล้วก็ ผู้บริหารของกระทรวงสาธารณสุขและก็ผู้เข้าร่วมกิจกรรมก้าวท้าใจทุกท่านในวันนี้นะครับ ผมนายแพทย์ธงชัย เลิศวิไลรัตนพงศ์ผู้ตรวจราชการกระทรวงสาธารณสุขเขตสุขภาพที่ 1 พร้อมด้วยบุคลากรสาธารณสุขและหน่วยงานภาคีเครือข่ายที่เกี่ยวข้อง รู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขให้เกียรติมาเป็นประธานเปิดงานก้าวท้าใจซีซั่น 3 100 วันท้าใจซีซั่น 2 ต้านภัยโควิด -19 60 วัน 60 กิโลแคลอรี่จำนวน 900,000 คน พลังงานสะสมระยะทางเวลาผ่านแอปพลิเคชัน ระบบจะทำการบันทึกแต้มสุขภาพ
100 กิโลเมตรแรกนะครับภายในช่วงเวลา100 วันเนี่ยท่านจะได้เสื้อนะครับสำหรับ 10,000 คนแรก ซึ่งขณะนี้หลายคนได้ไปแล้ว หลังจากนั้นเนี่ยมีการสะสมแต้มนะครับท่านทำคะแนน สมัครก็ได้แต้ม วิ่งครบตามกำหนดก็ได้แต้ม ได้แต้มครบ Health Point ที่เรากำหนดท่านจะไปแลกของนะครับซึ่ง เรากำลังตกลงกับฝ่าย
2 1ค่ะเรียนเชิญค่ะตอนนี้สัญญาณของการปล่อยตัวนักเดินวิ่งท่านผู้บริหารได้นำนะคะทุกท่านเดินวิ่ง 5 กิโลค่ะ
ใช่ค่ะ ขอขอบพระคุณนะคะท่านนายแพทย์สาราวุฒิบุญสุขค่ะท่านรองอธิบดีกรมอนามัยนะคะรวมถึงทางด้านของท่านนายแพทย์ธงชัยเลิศวิไลรัตนพงศ์ค่ะ
ท่านผู้บริหารได้นำนะคะทุกท่านเดินวิ่ง 5 กิโลค่ะ
ใช่ค่ะต้องขอขอบพระคุณนะคะท่านนายแพทย์สาราวุฒิบุญสุขค่ะท่านรองอธิบดีกรมอนามัยนะคะรวมถึงทางด้านของท่านนายแพทย์ธงชัยเลิศวิไลรัตนพงศ์ค่ะ
ด้วยนะคะ ท่านแต่ขอให้ครบนะคะ ใครไม่ครบบ้างนะคะ
กันค่ะ
ค่อยเดินวิ่งกันไปนะคะขอบคุณท่านปลัดวณิชบุญเทพค่ะรักษาราชการแทนท่านนายอำเภอปัวด้วยนะคะวันนี้มาเป็นกำลังใจ ขอเสียงพี่น้องออนะคะน้องปอยจากเชียงกลางนะคะมาช่วยบินโดรนเก็บภาพบรรยากาศนะคะอันอบอุ่นนะคะน้องปอยจากเชียงกลางนะคะมาช่วยบินโดรนเก็บภาพบรรยากาศนะคะอันอบอุ่นอันมีความสุขของผู้รักสุขภาพพี่น้องชาวอำเภอปัวด้วยนะคะทุกท่านสุขภาพแข็งแรงนะคะสุขภาพดีนะคะมีความสุขตลอดไปค่ะวันนี้สำหรับการ มา
เท่านั้นเองค่ะทุกท่านค่ะเดินวิ่งไปพร้อมๆกันนะคะ
ท่านปอาวุโส อำเภอทุ่งช้างนะคะพร้อมกับภริยา จริงๆต้องจูงมือกันเข้าเส้นชัยนะคะแล้วได้ มาทุกอย่างนะคะตอนนี้ต้อนรับท่านนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดน่านนะคะรวมถึงท่านที่ปรึกษานะคะท่านแล้วได้ มาทุกอย่างนะคะตอนนี้ต้อนรับท่านนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดน่านนะคะรวมถึงท่านที่ปรึกษานะคะท่านคุณหมอดิเรกนะคะ ค่ะ